ทดลองในน้ำเย็นนะคะ
โอเคค่ะคุณป้า
ทำอะไร
คุณป้าเริ่มทำได้เลยนะคะ
ทดลองให้ดู
อย่าลืมนะคะ 4 โมงเย็นเดี๋ยวหนูจะมารอที่นี่ค่ะ
ลูกโป่งมันจะเป็นยังไงอัน นี้น้ำเย็น
อันนี้น้ำเย็นนะคะ
ดูว่าลูกโป่งมันจะพองไหม
ลูกโป่งมันจะมีน้ำหนูว่าเนี่ย
มันจะพองขึ้นมาหรือเปล่าประมาณนี้
หนูว่ามันไม่พองขึ้นมานะตรงนี้ มันพองแล้วค่ะทุกคนใส่น้ำร้อนลงไปค่ะดูสิคะมันพองเลยค่ะ ตอนที่น้ำเย็นเสร็จค่ะมันพองขึ้นมาเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ บ๊ายบาย
เอาเริ่ม
สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าน้องไข่หวานนะคะวันนี้หนูจะมาตอบผมว่ามันเป็นไงรู้ไหมคะ หนูอะเอาฝาพลาสติกใช่ไหมคะเอามาใส่ในน้ำเย็นแล้วลูกโป่งครอบฝามันไว้ใช่ไหมคะมันไม่เกิดพองขึ้นมาค่ะแล้วเราไปใส่ในน้ำร้อนนะคะมันเกิดปฏิกิริยามันพองขึ้นมาค่ะสวัสดีค่ะแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย